เก็บกันต่อวันที่สามนะคะ ก็ยังได้อยู่จ้ะ เพิ่นสิบ่ออกหลายเพิ่นก็ทยอยออก ถ้าบ่มีคนเคลียร์เพิ่นก็ทยอยออกจังซี่ค่ะ มีคนมาเคลียร์แล้วมือเดียวดับจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าดอกอ่อนๆเพิ่นกำลังสิคือโผล่อะ บ่ถือปลายไม้ปลายมีดเพิ่นก็ บ่ใหญ่เลยจ้ะ คันเฮาทยอยเก็บแบบนี้เพิ่นก็ขึ้นได้เรื่อยๆจ้ะ ดอกอ่อนๆนี่เพิ่น กำลังจอเพิ่นก็ขึ้นได้เนาะจ้ะ แล้วถ้าคนมาเคลียร์แล้วก็โอ้ย หมดโอกาสจ้ะพี่น้องจ้า การเก็บเห็ดด้วยจ้า มันสิเก็บเอาจน เกี่ยงจนเสียน ก็ต้อง โอ้ย เมื่อวานก็คือบ่พอเจ้า เป็นบ่แหวกแต่ว่าก็ยังแข็งอยู่เด้อจ้ะ โอ้ย ใส่โดนคนเหยียบ คนเหยียบก็อาจสิบ่แม่นไผนี่ล่ะจ้ะอาจจะเป็นเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> นี่ดอกน้อยๆจังสิสงสัยหมู่บ้านบ่มันโผล่หมู่บ้านก็มาเมืองอยู่เด้จ้ะก็ เคลียร์อยู่เห็นบ่ห้อยเคลียร์เป็นเปลี่ยน ก็บ่เห็น มันเพิ่งโผล่ตอนแรงคือ ก็เลยมาบานตอนเช้า สวยๆอยู่ หมดก็มีพอหมดด้วยจ้ะ สู้รบตบตีกับยุงกับหมดทุกมือจ้ะพี่น้องเอ๋ย ดอกสวยๆ เก็บเห็ดแดงเฮาต่อพี่น้องมื้อนี้มา จะเริ่มโผล่อีกแล้วจ้ะ ดอกสวยมาก กำลังสวยเลยจ้ะ ดอกนึง มีโผล่ดอกนึง โอ้ มันคือถือก็จะถือหักอีกละ สวยมาก แดง โอ้ยไม่เป็นไรเนาะ มีข้างผีเลยพี่น้อง ว้าว อืม อ่าสวย พี่น้อง งามหลาย ใจเย็นได้มื้อนี้ เมืองส่งบ่มีคน อื้อหือเขี่ยลายหมดก็ออกมาพี่น้อง ก็หลายหลายหมดหลาย พวกเป็นดอกน้อยๆก็หลายพี่น้อง โอ้ย จะเห็นหน้าคอยเนาะค่ะคุณยุงก็มาคือเก่า โอ้ยนี่ออกมา เนี่ยเป็นงูนอยู่พี่น้อง โอ้ย หน่อย ดอกเดียวก็มี หัวความหมดแล้วพี่น้อง โอ้ย เขียหน่อยได้เนาะ หลบซ่อนอยู่ดอกสวยๆ ว่านก็หาอยู่ข้างกันแหละแต่บ่ได้เคลียร์เป็นดอกจุ่มอยู่เนาะ วันนี้ก็เลยบานเปล่งเสียงพี่น้องเอ๋ย บานก็เอาบานนี่ละ จังได้หลาย สูตรง่ายๆ เก็บเห็ดได้หน่อยก็ปล่อยให้มันบานซะก่อนจ้ะ สูตรง่ายๆไม่ต้องหาจากที่ใด หาจากในป่านี่เลยจ้ะ เออ ดอกวนเวียนอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ดอกน้อยๆยังเสียวก็บ่เห็นได้จ้ะเมื่อวานท่านใบไม้ปิดใบหนึ่งนี่ ความไม่เขี่ยเนาะค่ะ ความไม่เขี่ยก็เลย ได้ดอกบานเอาใส่เห็นอีกดอกนึง เจ้าคอจะสิเด้ มันออกลายก็เก็บม่วนเด้จ้ะพี่น้องเก็บไปม่วนไป บ่มีเมื่อยจ้ะ กลับมือหอดบ้านพุ่นค่ะจังนั่งเศร้าเงียบๆรู้สึกถึงความเมื่อย <laughs> ตอนหานี่มั่นไปเรื่อยจ้ะ เห็นดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งก็มั่นไปเรื่อย เออหายากค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ออกไปนั่นเบิดไปนั่นโอ้ยดึง ดึงเอาดอกเป็นเทา โอ้ย เป็นเหม็นเนาะ โอ้ย เก็บหญ้าเก็บสา เพิ่นเกิดลายมือเพิ่นก็ อ่อนละถ้วยแล้วเนาะเพิ่น เฒ่า ชะเล่แก่ชะละ ก็ย่างทุกมือก็ปล่อยให้เฒ่าไปก็ว่า ที่ปล่อยให้แก่เพราะว่าเราอยากได้ดอกใหญ่ขึ้น <laughs> มันโมเมนต์เด้อป่ามัน เศษไม้มันละเกะละกะอะพี่น้อง มันไปเคลียร์มันก็โอ้ยลำบาก จะไปเคลียร์มา ถือดอกเห็ดมุนอุ้ยปุ๋ยคือเก่า บ่ได้คือเก่า แล้วแต่สไตล์หาเห็ดไผมันเนาะ ได้อยากเคลียร์ก็เคลียร์เฮาบ่ว่ากัน แต่ว่าเราไม่เคลียร์ เราก็รอให้เพิ่นแก่ชราซะก่อน <laughs> จะได้เห็นชัดๆ ตายไผมันไว้จ้ะ เก็บเห็ด นี่เก็บคือกันหมดทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้การเด็ดตีนบ่เด็ดตีนนี่กันบางเทื่อเฮาก็ เปล่าเฮาก็บ่ได้ มีเวลามาตัดตีนตัดอีหยังเพราะว่ามัน เนี่ยลืมมีดไว้อีกแล้วค่ะบ่ลบมากก็เลยสิไปเลยเมื่อวานก็ลืม หายสองดวงละค่ะปีนี้ เอ้ย คุ้มค่าเก็บเห็ดบ่เนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องกับเมือง กับบ่อยากให้อันนี้กันเพราะว่าวิธีการเก็บเห็ดบ่คือกันส่วน เชื้อเพิ่นอยู่ที่ใต้กีบดอกเด้อจ้ะ เชื้อเห็ดน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก ให้มีเชื้อมีเห็ดเก็บต่อไปก็คือต้องเหลือดอกแก่เพิ่นไว้มั่งจ้ะ ดอกเฒ่าดอกแก่เพิ่นเนาะ นี่ยังสิเห็ดปวกเพิ่นเฒ่าแล้วนี่ ก็ปล่อยไว้เพิ่นเป็นเชื้อ แล้วดอกแก่เพิ่นไว้มั่งเพิ่นจะได้เป็นเชื้อในปีต่อไป ถ้าเก็บจนเบิดจนเสียนก็ คือปีต่อไปก็เตรียมโตโหลด ไม่ใช่เชื้อเห็ดอยู่ที่รากนะคะอยู่ที่สปอร์อยู่ที่ใต้กีบดอกจ้ะพี่น้องจ้าเพราะฉะนั้นการเก็บเห็ดก็บ่ต้องว่าดราม่าว่าให้ตัดขาตัดหยังถิ่มไว้ในป่าแน่อันนี้บ่ถูกต้องหรอกจ้ะ เพราะว่าก็ศึกษามาแล้วเนาะ บางทีรากเพิ่นนี่แห้งสิเฮ็ดให้เน่า แบบว่า เฮ็ดให้เชื้อเพิ่นตายไปนำกันก็ได้จ้ะ อันนี้ ก็จากที่ อ่านมาเนาะ จากที่อ่านจากที่ เขาไปเมืองในช่อง ที่เพิ่นเฮ็ด สาระเกี่ยวกับการเก็บเห็ดอะไรจ้ะ โอ้ยเป็นกระลบสอนในห้องใหม่เนาะมาหมู่บ้านกับพ่อ ดอกแม่นบาน มีปลาเบิด สองดอกเจ้าคอน้ำกัน จนว่าแม่งเจาะ น้องเอ้ย ดอกความบาน จุ่มกับบาน อยู่นำกัน ปกติแถวนี้เพิ่นออกหลายอยู่เด้จ้ะปีนี้ เราออกหลายปีก็ลอยล้อไปเนาะเชื่อเพิ่นก็เบิดไปนำ ได้เห็ดผึ้งข้าวหนึ่งดอก เป็นเขาเราพี่น้องจังเห็นโอ้ยเสียดายเลย แกงใส่กัน เสียบคือกัน สังเกตมึงแต่เห็ดไข่เพิ่นออกหลายแล้วเห็ดเพิ่งเขาเพิ่นจะบ่ออก ถ้าเห็ดเพิ่งเขาออกเห็ดไข่เพิ่นจะบ่ออกจ้ะพี่น้อง ตามที่สังเกตมานะ นี่เลยจ้ะ ป่าแรกที่เฮาเขามื้อนี้ มื้อนี้เขาป่าเก็บเห็ดแดงกับเห็ดไข่ก่อนเนาะจ้ะ ป่าที่มีเห็ดแดงเห็ดปวกเห็ดไข่แล้วจ้ะ ท่านได้ป่าไปป่าเห็ดก่าวเห็ดล้างเหลเนาะ แต่ว่าเพิ่นมื้อวานก็ได้หน่อยเลยจ้ะ ก็บ่อยากไปอีกปานใดก็สิลอง ว่าสิไปป่าใดกันอีกเนาะจ้ะ สำหรับป่านี่ก็ได้ซ้ำนี่เลยจ้ะมื้อนี้ มันสิกิน ก็อิ่มอยู่จ้ะ มันสิขายบ่พอขายเลยจ้ะ จ้าเดี๋ยวจะมาเมืองต่อเนาะว่าเฮาสิไปป่าใดอีกค่ะ